ล่าสุดครม.ไฟเขียวอนุมัติงบประมาณเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ อยากรู้ว่าเรามีสิทธิ์หรือไม่ มีวิธีเช็คอย่างไรคลิปนี้นำมาฝากทุกคนแล้วนะคะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ในตอนนี้นะคะ มีหลายๆคนเลยประสบความเดือดร้อนนะคะ ในเรื่องของน้ำท่วมค่ะ ล่าสุดครม.ไฟเขียวงบกลางกว่า 3,000 ล้านบาท ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมใน 57 จังหวัด ซึ่งคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบอนุมัติงบประมาณ งบกลาง 3,045 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยใน 57 จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ โดยมุ่งเน้นไปในเรื่องของการเยียวยา แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนะคะ ปี 2567 นี้ค่ะ โดยการช่วยเหลือนี้จะครอบคลุมผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกกรณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลัน น้ำไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง หรือแม้กระทั่งผลกระทบจากการระบายน้ำ โดยต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม ปี 67 และที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับการประกาศเป็นเขตประสบภัยพิบัติ 57 จังหวัดนะคะ โดยการช่วยเหลือนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับตามระยะเวลาที่น้ำท่วมขังนะคะ ระดับที่ 1 ค่ะ ที่อยู่อาศัยถูกน้ำท่วมขังเกิน 24 ชั่วโมง แต่ไม่เกิน 7 วัน หรือถูกน้ำท่วมขังเกิน 7 วัน แต่ไม่เกิน 30 วัน จะได้รับเงินช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาท ระดับที่ 2 นะคะ ที่อยู่อาศัยถูกน้ำท่วมขังเกิน 30 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน จะได้รับเงินช่วยเหลือครัวเรือนละ 7,000 บาท และระดับที่ 3 นะคะ ที่อยู่อาศัยถูกน้ำท่วมขังเกิน 60 วันขึ้นไป จะได้รับเงินช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาท ล่าสุดอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ค่ะ ได้ออกมาชี้แจงถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ว่าผู้ประสบภัยที่ได้รับเงินช่วยเหลือไปแล้ว ครัวเรือนละ 5,000 บาท หรือ 7,000 บาท จากการโอนเงินของธนาคารออมสิน ตั้งแต่ 27 กันยายน จนถึงวันที่ 9 ตุลาคมนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมอีก 2,000 บาท และ 4,000 บาทตามลำดับนะคะ โดยยอดเงินรวมทั้งหมดจะต้องไม่เกิน 9,000 นะคะ แล้วก็ยังได้ย้ำถึงความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยทางปภ.จะส่งข้อมูลให้กับธนาคารออมสินดำเนินการโอนเงินทันที หลังจากตรวจสอบบัญชีของผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ผู้ประสบภัยได้รับเงินช่วยเหลืออย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะคะ ซึ่งประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย 57 จังหวัดสามารถยื่นคำร้องออนไลน์ได้เลยนะคะ ลิงก์นะคะ แปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถกดลิงก์เข้าไปยื่นคำร้องออนไลน์ได้เลยนะคะ ลิงก์นี้ถูกต้องแน่นอนนะคะ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะ และถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการขอรับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์เงื่อนไข ขั้นตอนระยะเวลาหรือแม้กระทั่งการกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัยปภ.เพื่อความรวดเร็วในการรับเงินช่วยเหลือด้วยนะคะ โดยเบอร์โทรนะคะจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ โทรไปสอบถาม โทรไปเช็คกันได้นะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัย จะได้รับเงินช่วยเหลือกันจะได้ไม่พลาดการช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นจำนวนเงินที่อาจจะไม่ได้มาก แต่ก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเราไปได้นะคะ ใครมีญาติหรือว่าเป็นผู้ประสบภัยเองนะคะ ดูคลิปนี้อยู่ฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ